ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้แจ็คจะมาเสนอประโยคค่ะ ประโยค ประโยคที่ใครหลายๆ คนกำลังรอคอยนะคะ นั่นก็คือประโยคเอาใจสามีค่ะ วันนี้มีมาแบบเด็ดๆเลยนะคะ เราจะเรียกสามีว่ายังไง เราจะพูดกับเขายังไง ให้กินใจนะคะ วันนี้เราจะไปดูกัน ไปดูกันเลยค่ะคำแรกนะคะ หรือประโยคแรกหรือคำแรกเนี่ยที่เราจะเรียกสามีของเราเนี่ยเราจะเรียกว่า Schatz นะคะ Schatz Schatz ตัวนี้ก็คือสมบัตินะคะ แปลว่าสมบัติของมีค่านะคะคำนี้นะคะไม่จำเป็นจะต้องใช้กับสามีของเราแค่นั้นนะคะ เราสามารถใช้กับลูกของเรานะคะหรือสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เช่นสุนัขอย่างเงี้ยที่บ้านนะคะ เราสามารถเรียก Schatz ได้นะคะ อันนี้ใช้ได้รวมๆเลยนะคะ หรือว่าเราจะเรียกเขาว่า Schatzi ก็ได้นะคะ Schatzi เนี่ยก็เหมือน Schatz นะคะ แต่ว่าจะแอบหวานเข้ามาอีกมีคำว่า si ลงก็จะแอบแบบหวานหวานเหมือนน้ำตาลเลยค่ะคำนี้ Schatzi นะคะ คำต่อไปค่ะ คำต่อไปคือคำว่า Liebling ค่ะ Liebling ก็ใช้ได้เหมือน Schatz เหมือนกันนะคะ เราอาจจะเรียกเขา Schatz หรือว่า Liebling Liebling นะคะ ก็ได้นะคะ หรือ mein Schatz นะคะ mein แปลว่าของฉัน Schatz ก็คือที่รักสมบัติของฉันนะคะ ต่อไปเราไปดูประโยคกันบ้างค่ะ ประโยคสุดฮิตใช้กันบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือ ich liebe dich นะคะ ich liebe dich ก็คือฉันรักเธอนั่นเองเนาะ ich liebe dich ใช้กับคู่รัก ใช้กับเอ่อสิ่งที่เรารักใช้กับลูกของเราก็ได้นะคะ แต่ลูกของเราเนี่ยส่วนมากเราจะบอกว่า ich hab dich lieb นะคะ หรือว่า ich liebe dich ก็ได้ ไปดูประโยคต่อไปค่ะ ich liebe dich เบื่อ ich liebe dich แล้วใช้ ich bin immer für dich da นะคะ ich bin immer für dich da นั่นก็คือหมายความว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลย ฉันจะอยู่กับเธอตลอดนะคะ ฉันจะไม่หนีไปไหนเนาะ ตัวนี้ก็ใช้แทน ich liebe dich ได้ค่ะ หรือมันจะมีอีกประโยคนึงนะคะ นั่นก็คือ du machst mich glücklich เธอทำให้ฉันมีความสุขตลอดเลย ใช้แทน ich liebe dich ก็ได้นะคะ du machst mich glücklich นั่นเอง glücklich แปลว่ามีความสุข เออฉันอยู่กับเธอแล้วฉันมีความสุขนะคะ ประโยคนี้ก็จะแปลประมาณนี้นะคะ ประโยคนี้นะคะแบบซึ้งมาก Willst du mit mir alt werden Willst du mit mir alt werden นะคะ ประโยคนี้ก็ใช้แทน ich liebe dich ได้เลยค่ะ รับรองว่าซึ้งใจแน่นอน ประโยคเหล่านี้หรือคำเหล่านี้นะคะ แจ็ครับรองได้แน่นอน ใครพูดติดใจแน่นอนค่ะ ลองดูนะคะตอนเย็น <laughs> หลายคนอาจจะแอบยิ้มนะคะ ใช้ได้แน่นอนรับประกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีนะคะ การันตีก็คือรับประกันนั่นเองเนาะ โอเค วันนี้แจ็คก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ Tschüss.